ครับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปลเนี่ยเราก็เป็นหน่วยงานกลางในการที่จะประสานติดตามการดำเนินงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับโดยเฉพาะในส่วนที่เราจะขับเคลื่อนให้มีการใช้ประโยชน์ของโครงการที่ได้ดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยให้เป็นอย่างไรให้กระจายไปสู่พี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนสามารถมาเรียนรู้มาศึกษาแล้วก็นำเอาตัวอย่างความสำเร็จต่างๆเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราได้รวบรวมฐานข้อมูลตั้งแต่โครงการแรกที่เกิดขึ้นในปี 2495 จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยมีฐานข้อมูลอยู่ทั้งหมดเนี่ย 4,447 โครงการ กระจายอยู่ในทุกจังหวัดของประเทศไทย นะฮะถ้าพูดว่ามีเรื่องอะไรบ้างก็เป็นเรื่องที่แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในทุกๆด้านเฉพาะที่สำคัญก็คือเรื่องน้ำอย่างเดียวเนี่ยนะฮะมี 3,031 โครงการ ที่ผมเน้นอีกอันนึงก็คือเรื่องของในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเนี่ยท่านเน้นใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านในท้องถิ่นเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราจะทำยังไงพัฒนาพันธุ์จาก อย่างเช่นไก่พื้นเมืองมาทำยังไงให้เป็นพันธุ์ดีขึ้นนะฮะพันธุ์ใช้ของพื้นเมืองเป็นหลัก พืชก็เช่นกันต้องเป็นพืชที่อยู่ในพื้นเมืองพืชที่อยู่ในที่นั้นเป็นแหล่งก่อนพยายามเน้นเรื่องพื้นเมืองออกมาก่อนแล้วก็เลือกดูอันไหนที่ดีแล้วคัดมาคัดพันธุ์ที่ดีมาแล้วก็มาส่งเสริมขยายผลให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไป สมัยเดิมเนี่ยนะที่พระองค์ได้เสด็จเยี่ยมพี่น้องประชาชนในปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยพระองค์จะประทับอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยไม่ถึง6 เดือน แต่อีกกว่าครึ่งนั้น จะเสด็จไปประทับอยู่ถ้าภาคเหนือก็ที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศที่เชียงใหม่ ถ้าภาคอีสานก็พระตำหนักภูพานที่สกลนครภาคใต้ก็พระตำหนักทักษิณราชนิเวศที่ นราธิวาส ซึ่งในการไปแต่ละครั้งเนี่ยพระองค์ที่เสด็จไปเยี่ยมประชาชนแล้วไปดูสภาพพื้นที่ไปเห็นปัญหาแล้วก็พยายามหาแนวทางแก้ไขเพราะฉะนั้นในแนวทางตรงนี้ที่ผมประทับใจและก็เห็นมากคือว่าพระองค์ท่านได้ทรงมุ่งมั่นในการที่จะหาวิธีแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน แล้วทรงทำอย่างจริงจังอย่างต่อเนื่องผมคิดเนี่ยความทุ่มเทความตั้งใจขององค์เนี่ยเป็นแบบอย่างที่พวกเราคนไทยทุกคนน่าที่จะต้องมาเรียนรู้ นะฮะน่าเรียนรู้แล้วก็ทุ่มเทในการทำงานอย่างเดียวและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พระองค์เน้นตลอดทำทั้งหมดเนี่ยต้องทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม นะฮะดังพระปฐมบรมราชโองการที่ว่าประโยชน์สุขแห่งมหาชน ผมเชื่อมั่นเลยฮะถ้าคนไทยทุกคนข้าราชการทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนมุ่งมั่นทำงานแล้วก็ทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมแล้ว เราไม่ต้องมาทะเลาะกันครับเพราะเราจะทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมอย่างแท้จริงมองให้เป็นประโยชน์ส่วนรวมแต่ถ้าตราบใดหรือใครก็ตามแต่คนใดก็ตามแต่คิดแต่ประโยชน์ส่วนตนคิดแต่ประโยชน์ส่วนกลุ่มพรรคพวกแล้วรับรองว่ามันก็จะมีปัญหามีอุปสรรคแล้วก็ ไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นผมจะคิดว่าแนวทางที่ทุกวันนี้ผมว่าสังคมไทยเนี่ยถ้าเรามองประโยชน์ของส่วนรวมให้มากแล้วเราก็จะ ก้าวผ่านวิกฤตต่างๆของประเทศแล้วก็ร่วมกันพัฒนาประเทศและอยู่ร่วมกันในประเทศด้วยความสุขตลอดไปครับ